เวลาแปดนาฬิกา
แปดโมงเช้าวันอังคารถึงจะนานที่ผ่านมา ตอนนั้นที่เธอร่ำลาพูดว่าเธอจะไป
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกองบริการการจำหน่ายการไฟฟ้านครหลวงเขตคลองเตย
สวัสดีครับ
ขอเชิญท่านรับชมโครงการ Trainer Spotlight ทีมเรียนรู้สู่การสอนงานด้านช่าง ดิฉันนางสาวอุมาพรความสุขล้ำ ขอนำท่านเข้าสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสรวิทย์ พนิชพิบูล วิศวกรไฟฟ้า สี่ แผนกก่อสร้างและบำรุงรักษาสายใต้ดิน การไฟฟ้านครหลวงเขตคลองเตย วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการตรวจสอบสายไฟฟ้าใต้ดินด้วยเทคนิค Intersection Method ครับ
โอ้โห หัวข้อน่าสนใจมากเลยนะคะ ว่าแต่การตรวจสอบสายไฟฟ้าใต้ดินชำรุดด้วยเทคนิค Intersection Method อะค่ะ มันเป็นยังไงช่วยอธิบายให้ฟังได้ไหมคะ
ครับ อย่างเช่น เมื่อเกิดเหตุสายป้อนใต้ดินขัดข้องในพื้นที่สีลมนะครับ เราก็จะเริ่มด้วยการเรียกประชุมทีม และวันนี้เราก็เลือกใช้วิธีการ Intersection Method เป็นวิธีตรวจสอบจุดชำรุดนะครับ เชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ
รูปแบบการจ่ายไฟในพื้นที่สีลม เราจะจ่ายไฟด้วยระบบ Primary Selective with เอ ที เอส ลูกค้าจะรับไฟด้วยสายป้อนใต้ดิน จำนวน สอง สายป้อน หนึ่ง สายป้อนเป็นสายป้อนหลัก อีกหนึ่งสายป้อนเป็นสายป้อนสำรอง สายไฟฟ้าใต้ดินฉนวน เอ็กซ์ แอล พี อี และมีหัวต่อเรียกว่าหัวต่อ modular ซึ่งเป็นหัวต่อที่สามารถแยกออกจากกันได้ ขั้นตอนการตรวจสอบสายไฟฟ้าใต้ดินชำรุดด้วยวิธีแบบเดิมมีอยู่ หก ขั้นตอน คือ หนึ่ง การตรวจสอบสายไฟฟ้าใต้ดินเบื้องต้น สอง การหาวิธีการเข้าทำงาน สาม การเตรียมแผนที่และระยะสาย สี่ การระบุพิกัดชำรุดด้วยเครื่องบริด ห้า การยืนยันตำแหน่งชำรุด หก การแก้ไขและซ่อมแซม เครื่องมือหลักที่ใช้หาสายไฟฟ้าใต้ดินชำรุดมีอยู่ด้วยกัน สาม เครื่อง เครื่องที่หนึ่ง คือเครื่องหาตำแหน่งสายไฟฟ้าใต้ดินชำรุด หรือเครื่องบริดใช้หลักการของ bridge circuit เครื่องที่สอง เครื่องพิสูจน์ทราบตำแหน่งชำรุด หรือเครื่องตีพันใช้หลักการของการป้อน pulse wave เครื่องที่สาม เครื่องพิสูจน์ทราบจุดชำรุด หรือเครื่องวัดค่าความเป็นฉนวน หรือ Megger ใช้หลักการของกฎของโอห์ม Intersection Method คืออะไร Intersection Method เป็นวิธีการหาตำแหน่งสายไฟฟ้าใต้ดินชำรุด โดยวิธีการเปิดจุดต่อแยกในบ่อพัก เพื่อกำหนดทิศทางและยืนยันตำแหน่งชำรุด ด้วยเครื่องวัดค่าความเป็นฉนวน ทำให้ลดขั้นตอนจาก หก ขั้นตอนเหลือ สาม ขั้นตอน และลดเครื่องมือหลักจาก สาม เครื่องเหลือ หนึ่ง เครื่อง การพิสูจน์จุดชำรุดด้วยเครื่องวัดค่าความเป็นฉนวน หรือ Megger โดยนำด้านสีแดงต่อกับตัวนำ ด้านสีดำต่อกับชิล หากสายไฟฟ้าใต้ดินชำรุด เราก็จะได้ค่า Megger เข็มจะชี้ค่าที่ศูนย์ เป็นไปตามกฎของโอห์ม จากผังวงจร เราจะมองเห็นว่าวงจรนั้นมีความสลับซับซ้อนมาก เราจึงไม่สามารถหาจุดตัดได้ ดังนั้นจึงต้องมีวิธีในการหาจุดตัด โดยใช้เทคนิคการยืดวงจร ให้เป็นตามแนว x หรือ y ดังนั้นเราจึงได้จุดตัดก็สามารถที่จะเปิดจุดตัด และทำการเปิดจุดต่อ พร้อม Megger ด้านไหนที่มีสายเสีย ค่าที่ Megger ได้จะได้ค่าเท่ากับศูนย์ ด้านไหนที่เป็นสายดี ค่า Megger ก็จะได้ค่าดี ดังนั้นเราจึงรู้ว่าด้านไหนเป็นด้านเสีย จากนั้นเราก็ดำเนินการเปิดบ่อที่เหลือ แล้วหาจุดเสียต่อไป ความภาคภูมิใจของเรา เราใช้หลักการของ Intersection Method ในงาน เอเปก โดยการเปิดบ่อแล้วสำรวจ และเราก็รู้ว่าจุด Intersection Method อยู่ตรงไหน เราพร้อมที่จะคืนไฟให้กับศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เพื่อประชุมงาน เอเปก ต่อภายในระยะเวลาเพียง หนึ่ง ชั่วโมง เรามีนวัตกรรมในอนาคตโดยใช้เซ็นเซอร์ต่อที่บ่อ Intersection จึงทำให้เรารู้ว่าด้านไหนเป็นด้านเสียเพื่อเพิ่มความรวดเร็วในการหาจุดชำรุด
โอ้โห น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ วันนี้ได้รับความรู้เป็นอย่างมากเลยนะคะ งานสายไฟฟ้าใต้ดินนี่สุดยอดไปเลยนะคะ มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยให้เราได้เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเลย กฟนของเรานะคะ เรื่องงานสายไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยไม่เป็นสองรองใครเลยค่ะ
การพัฒนาคุณภาพงานไม่ใช่เพียงการทำงานที่ง่ายขึ้น แต่เราทำเพื่อประโยชน์และความสุขของประชาชน
เราทำงานภายใต้สโลแกนที่ว่า สายชำรุดไม่เป็นไร เราจะซ่อมให้ไว เพื่อคุณ
ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงาน กบจ ฟคต.